ทิศทิศคะทิศทิศทิศฉันอธิบายได้นะคะ เรื่องคลิปเสียงหลุดนะคะทิศอย่าไปฟังไอเซนนะคะไอเซนมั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 นทำเพื่อคะแนนนิยมของตัวมันเองทิศอย่าหลงกลมันนะคะ
แล้วคุณรู้ว่ามันทำเพื่อตัวมันเองแล้วคุณไปคุยกับมันทำไม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คุณคิดว่าคุณเอาอยู่ใช่ไหม กระแดะสเลอแล้วคุณไปพูดได้ไงว่าคุณอยู่ตรงข้ามกับทหารน่ะคุณหงายไพ่ให้เขาแทงดีไม่แทงอย่างอื่นมึงอ่ะแล้วยังมีหน้ามาบอกว่าคนอื่นเขาจะหลงกลมาอีกใครใครก็จะหลงกลมันมีมึงคนเดียวที่จะหลงกลมันน่ะมึงแหกตาดูชาวบ้านชาวช่องเขาที่มีใครคุยกับมันบ้างมีมึงมาคุยลับหลังกับมันแค่คนเดียวไม่มีใครเขาหลงกลมาหรอกไอ้เซนน่ะมีมึงคนเดียวน่ะมึงคนเดียว
งานนี้จบยาก
กูว่าแล้วมันรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ไงไม่ว่าอะไรจะคิดอะไรพูดอะไรมันทำก่อนหมดชิงตัดหน้าก่อนหมดมึงเนี่ยไม่บอกมันมันหลอกถามมึงมันรู้ตัวไหมเนี่ย กูถามมึงจริงนะอันนี้มึงแกล้งโง่หรือมึงโง่จริงๆเนี่ย
ทิศคะ จะไม่เตะซะหน่อยเหรอคะ
ไม่เอากูไม่เตะกูกลัวความโง่ของมึงมาติดตีนกู
เดี๋ยวไอ้ทิศไม่เตะกูเตะเอง